สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้ก็พบกับครูต้าเช่นเคยนะครับ วันนี้ครูจะพามาทำภาพพิมพ์จากนิ้วมือ เราไปดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกสีนะครับ เป็นสีโปสเตอร์หรือสีอะคริลิกก็ได้นะครับ อย่างที่สองเป็นจานรองสีนะครับ แล้วก็พู่กัน แล้วก็น้ำล้างพู่กันนะครับ แล้วก็กระดาษ อย่างสุดท้ายที่ขาดไม่ได้คือนิ้วมือของเรานั่นเอง เราไปเริ่มทำกันเลยนะครับ ครับ ขั้นตอนแรกบีบสีใส่จานสีเลยนะครับ ขั้นตอนต่อมาผสมสีที่เราอยากจะได้นะครับ แล้วก็ทาลงลงไปในนิ้วเลยนะครับ ผสมน้ำเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เริ่มพิมพ์ตามใจชอบได้เลยนะครับ ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะครับ พอเด็กๆจะเปลี่ยนสีก็ล้างนิ้วให้สะอาดก่อนนะครับ สีจะได้ไม่ผสมกันมั่วซั่วนะครับ ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผลงานภาพพิมพ์จากนิ้วมือ สำหรับวันนี้ครูต้าก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ